ถึงเวลาต้องเตือนให้ทุกคนเตรียมรับมือกับอากาศแปรปรวนแล้วล่ะครับ เพราะอะไรจะทำให้เราถึงขั้นต้องมีอันตรายเลยหรือไม่ ไปชมพร้อมกันเลยครับ
สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับ นี่คือสถานีรักโลก 360 องศา กับผมแซคธนินวัฒน์พัฒนวิรคุณ เมื่ออยู่ในเดือนกุมภาพันธ์แล้ว ช่วงเวลาของฤดูหนาวก็จะเหลือไม่มาก คุณผู้ชมต้องเตรียมพร้อมรับมือกับอากาศแปรปรวนเพื่อเตรียมเปลี่ยนฤดูกันด้วย หากยึดตามปฏิทินฤดูกาลประมาณกลางเดือนนี้เราจะเปลี่ยนจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูร้อน แต่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ไว้ว่า ปีนี้ประมาณปลายเดือนถึงจะเปลี่ยนฤดู แต่ไม่ว่าจะเป็นวันไหน ธรรมชาติก็จะส่งมวลเย็นให้ลงมาน้อยลงทำให้ความร้อนจะมีมากขึ้น และเมื่อมวลเย็นลงมาในจังหวะที่ความร้อนเพิ่มมากๆ อากาศก็จะปั่นป่วน จนกว่าจะเข้าสู่ฤดูร้อน ความแปรปรวนแบบนี้ก็จะหายไปอากาศแปรปรวนที่ว่านี้ก็คือพายุฤดูร้อนในลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่าลูกเห็บตก จากนี้เตรียมเจอและนี่คือสิ่งที่คุณผู้ชมต้องระวังครับ ชัดเจนแรกวาตภัย พลานุภาพของลมกระโชกแรงถึงขั้น งัดหลังคาบ้านปลิวโค่นต้นไม้โค่นเสาไฟฟ้า และทำผลผลิตเสียหาย ชัดเจนที่ 2 ฟ้าคะนอง การอยู่กลางแจ้งตอนฝนตกจะมีอันตรายเพราะเสี่ยงโดนฟ้าผ่าได้สูง ชัดเจนที่ 3 โอกาสได้น้ำคือแม้พายุฤดูร้อนจะมีอันตรายแฝง แต่บางที่ก็จะได้น้ำบรรเทาร้อนแล้งจากนี้ได้ และชัดเจนสุดท้าย ความร้อนตอนกลางวัน กลางตอนบนมีโอกาสเจอร้อนสูงสุดได้ถึง 36 องศา ส่วนภาคเหนืออีสานระวังนะครับ อากาศแบบ 3 ฤดู คือร้อนฝนเย็นในวันเดียวกันจะไม่สบายได้ นี่คือสัญญาณความเปลี่ยนแปลงจากอากาศแปรปรวนที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ที่ผมส่งถึงคุณจากสถานีรักโลก 300 องศา สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว